เขาไม้ผืนเนี่ย
เออ
เจ้ารู้ใช่ไหมว่าต้องเป็นของใคร เจ้าพอจะสืบได้ไหม เจ้าจมูกดีเหมือนหมาข้ารู้ เพราะเจ้าเป็นนายพรานเจ้าต้องดมกลิ่นสัตว์ใช่ไหม
อ่าเมื่อพูดมาขนาดนี้ข้าก็ต้องเล่นแล้ว
เจ้าพออุ รู้ไหม มันต้องการเอาอีกหรือเปล่า
เอาถือ ข้ารู้แล้ว ว่าผ้าผืนเนี่ยเป็นของใคร
เฮ้ย เจ๋งว่ะ ท่านรู้ได้ยังไง
เอาเอาไปดูเนี่ยมีชื่อตัวเบอร์เริ่มเลย
โอ้ no อ่านไม่ออก
เมาะตะมะ
แผนที่ล่ะ
มีแผนที่ด้วย
โอ้มีแผนที่ด้วย นี่มันถ้ำเนี่ยท่านรู้จักถ้ำแถวนี้ไหม
เดี๋ยวข้าจะพาไปเองข้าบอกแล้วข้าชำนาญทางแถวนี้
โอ้โหหน้าแม่งหยิ่งมาก ท่านพาไปหน่อยได้หรือเปล่า
ตามข้ามา
โอเค และสามตัวนั้นออกมาทำไม
ต้นไม้บ้านข้าเองไปไหนข้าชอบพาไปด้วย
แต่งซะเต็มเลย ไปทางไหนท่าน โอ้ท่านจะเรียกแมวเลย
เอาต้นไม้ตามมาด้วยมา
ทำยังไงดีท่าน ทองยังขายไม่ได้เลย